พ่อ
โอ้โหสุดยอดนะ
สุดยอดสิ
สุดยอดจริงบรรยากาศที่นี่
เป็นยังไงมาเดี๋ยว วันเนี้ย
โอ้โหดอกภาพศิลปะสวยงามมากเลยนะ
อ้าวภาพเก่าแก่นะเนี่ยเขาเก็บกันไว้
โอ้แล้วเจ้าของอยู่ไหนอ่ะ
นี่เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาจากที่ไหนกันคะ
โอ้มีคำถามแล้วครับมาจากกรุงเทพครับ ไปปะล่ะ
อะไรนะคะ
ชื่อรายการไปปะล่ะครับ ครับครับครับ
นี่คือกลุ่ม
ฮะ
วิสาหกิจชุมชนด้านการท่องเที่ยว
ครับ
ของเนินมะปรางที่บ้านมุงเลยนี่ครับพามาเจอตัวจริงเสียงจริงวันนี้ครับอยากรู้เรื่องอะไรอยากเจาะลึกขนาดไหน ถามผู้รู้เลย
เอา
ผมเปิดโอกาสให้คุณเอกชนะเลยครับ
คนไหนครับ
ประธานค่ะ
ท่านประธานสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับท่านประธาน
ครับผมพิพักษ์สายคำดี
ครับ
ประธาน ชุมชนท่องเที่ยวบ้านมุงเหนือครับผม
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเจ้าของที่นี่แล้วก็เปิดแคมป์บ้านมุงแคมป์นะครับเปิด
โอ้ครับ
รับ
ครับ
กางเต็นท์
ครับผม
สถานที่พักผ่อนต่างๆนะครับ ถ้าอยากรู้อะไรก็ถามได้ครับ
ครับอยากรู้ทุกอย่างเลยครับแต่ทีนี้ สำหรับที่นี่เนี่ย เรามีพื้นที่เท่าไหร่ครับเนี่ยการท่องเที่ยวที่นี่
ภาพรวมทั้งหมดหรือว่า
ภาพรวมทั้งหมดนี้เลยครับ
เฉพาะพื้นที่
เฉพาะบ้านมุงแคมป์เหรอคะ
ครับ
บ้านมุงแคมป์ก็ ประมาณ30 กว่าไร่ครับ
30 กว่าไร่
ครับ
โอ้โห
ส่วนหนึ่งก็ เป็นลานกางเต็นท์แล้วก็ส่วนหนึ่งก็พื้นที่ทำการเกษตรแล้วก็ปลูกป่าไม้ป่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ด้านหลังก็ปลูกป่า เดี๋ยวจะพาไปชมถ้ำนะครับประวัติของพื้นที่นะครับพระรถเมลีหรือถ้ำนาง12
พระรถเมรีมาด้วยนาง12มาด้วยโอ้โห
โอ้โห
นี่คือ รถเปิดประทุนประจำถิ่นนะฮะ รถเปิดประทุนประจำถิ่น ต้องระวังด้วยนะครับอันดับแรกต้องระวัง นะ จะได้คุยได้ได้ครับ เครื่องบินจะขึ้นแล้ว ไปครับ ไปครับไปเซ่โอ้ ยอดเลยอ่ะ
เป็นยังไงสองคนนี้
เวลาเราจัด ปีนเขาเราจะไม่จัดตอนนี้เพราะว่ามันร้อนไป จะจัดประมาณสัก4 โมงเย็น
ใช้เวลาในการเดินขึ้นไปกลับนี้ประมาณ
ไปกลับ4 ชั่วโมงค่ะ
4 ชั่วโมง ได้การอยู่นะฮะ อ๋อที่เราจะไปคือเขาลูกนั้นใช่ไหมครับ
แต่
ที่มีธงอ่ะ
ที่มีธงนั้นนะคะ แต่ถ้าคนที่ฟิตเนี่ย50 นาทีก็ถึงค่ะ
อ๋อแปลว่าพี่ไม่ฟิตใช่ไหม
ใช่
พี่ต้องฟิตครับพี่ร่างกายฟิตอยู่แล้วครับ
คนเนี้ย
พวกผมครับต้องขอคำชี้แนะ
โอ้โหไม่กล้าค่ะไม่กล้า
ต้องขอคำชี้แนะ
โอ้ยพี่เล็กสวยมากพี่ ครับ
โอ้ที่นี่ มีบรรยากาศเป็น
ใช่ธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติครับ
เราโชคดีที่เราอยู่กับ
ที่พื้นที่ที่นี่เคยเป็นทะเลทรายมาก่อนหรือเปล่าเพราะมันมีแค่ฟอสซิลอะค่ะ
Jurassic Park เลย
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ ครับ อันนี้เขาเรียกว่าวัดอะไรครับเนี่ย วัดบ้านมุง สวยงามมาก ผมนึกว่าเข้ามาในเมืองลับแลบางบทอย่างนั้นแหละ ฮะ นี่ไงล้อมรอบด้วยภูเขาเลย ครับเนี่ย โอ้ภูเขาล้อมรอบหมดเลย โอ้โห สุดยอดมากสุดยอดมาก ตอนนี้เรากำลังจะไปถ้ำนาง12ครับท่านผู้ชมครับนี่ถ้ำนาง12
กำแพงเหมือนฉากในหนังเลยอะ
ถ้ำนาง12อยู่นี่ ถ้ำนาง12ตอนนี้เรากำลังลอดประตูโขงไปไหนครับเนี่ย ไปถ้ำหลวงพ่อบุญมีใครได้มามีบุญทุกคน
มาในนี้จะร่มรื่นเย็นค่ะเพราะว่านั่นจะแบบปลูกต้นไม้เยอะ
โอ้
ๆนะคะ
เสียขวัญ เสียขวัญ เรามีบุญกันทุกคนนะเนี่ยเสียโม่งเพ่ง เรามีบุญกันทุกคนนะครับ
สาธุนะครับได้มีโอกาสได้มากราบ
พอดีพี่ที่เป็นกรรมการวัดแกรอต้อนรับเราด้วยค่ะถึงแล้วค่ะ
ว้าว โอ้ยสุดยอด
เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ
บรรยากาศ
ครับ
ลมลื่นไหมล่ะ
ถ้ำหลวงพ่อบุญมี
อ่า
ครับเรามีบุญกันทุกค
อ่า
นสาธุ ไปลงครับ
มา
สวัสดีครับ สวัสดีท่านสวัสดีครับ ชื่ออะไรนามสกุลอะไรครับ
สุจีนดินขาวครับ
ตำแหน่งท่านเป็นอะไร
ไม่เป็นไรเป็นชาวบ้าน
โอ้ไม่น่าเชื่อแล้วท่านเป็นชาวบ้านครับผู้ชมครับ โอ้โห
เป็นชาวบ้าน
โอ้โหไม่น่าเชื่อท่านเป็นชาวบ้าน
ชาวบ้านครับ
ตำแหน่งสุดยอดตำแหน่งนี้เป็นยากไหมครับ
ไม่ยากทุกคนเป็นได้เลย
ผมก็เป็นได้เนาะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้โห สวยงามมาก อลังการมากครับ
โดยฝีมือ
พ่อ ถ้ำนี้เมื่อก่อนเคยเป็นทะเลทรายไหมครับพ่อเนี่ย โอ้โหดูดิ
ผมเกิดมาก็เห็นอย่างนี้แล้วครับ
โอ้ ครับ โอ้โห
น้ำหยดอยู่เนี่ย
นี่มีรอยน้ำหยดอยู่นี่ นี่ไงนี่ น้ำหยดนี่ไง
นี่
นี่ข้างล่าง ไหนหยดตรงไหนโอ้โหนี่ไงมีตะไคร่น้ำอยู่ เหรอครับ ตรงนี้เหมือนหัวช้างไหมครับเนี่ยนี่เหมือนหัวช้างเลยครับเห็นไหมฮะ นี่เหมือนหัวช้างเลยนี่ ช้างเอางวงลงมาหาพวกเรานี่เห็นไหมฮะ
ตรงนั้นเหมือนลูกตาเลยนะ
ครับเนี่ยเหมือนลูกตาเลยเนี่ย
ใช่ใช่เนี่ยต้องมาดูตรงผมเนี่ยเหมือนเลยเนี่ย
เหมือนเลยนี่ฮะเห็นไหมฮะ
มุมเนี้ย
หน้าผากช้างเห็นไหมครับ นี่เหมือนช้างเลยเห็นไหมฮะเหมือนไหม
อันนี้เหมือนเท้าเลย
นี่เหมือนช้างเลยนี่ขาหน้าลงมาเนี่ยเห็นไหม โอ้โห หลายๆคนมาไม่เคยเจอช้างวันนี้เรามาอุ้ย เรามาเราเจอช้างเลย ครับ ต่อไปเรียกว่าหินงอกหัวช้างนะครับ พ่อครับ ผมตั้งชื่อให้เลยนะครับพ่อ ว่าเป็นหินงอกหัวช้างนะครับพ่อนะต่อไปนี้นะพาคนมาดูได้เลยเนี่ย ครับ หินงอกหัวช้างบอก รายการไปประหลาดเป็นคนตั้งนะครับ ครับโอ้โห ครับ สวยงามมาก เสียขวัญ เป็นไง
โอ้สวยครับ แล้วก็บรรยากาศดี อากาศเย็นสบาย มาได้ตลอดนี่ขนาดตอนนี้โอ้โหข้างนอกนี่ร้อนแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับแต่เข้ามาในนี้เย็นสบาย
นะ
เพราะว่าต้นไม้ร่มรื่นมาก คือหลวงพ่อครับปลูกต้นไม้ไว้
ดูดิ ในนี้ โอ้ย
ขนาดเท้าช้างห้อยลงมาอีกแล้วนะ
เห็นไหมนี่เท้าหลังนะครับนี่เท้าหลังครับนี่เท้าหลัง
นี่นี่ นู่น
เท้าหลัง
นู่น
โอ้โห อันนี้ถ้ำหลวงพ่อบุญมีนี่แสดงว่า ท่านช้าง ใครเห็นพญาครุฑบ้างครับนี่หน้าพญาครุฑครับเห็นไหมฮะเหมือนหน้าพญาครุฑไหมครับเนี่ย นี่พญาครุฑครับเห็นไหมฮะ เหมือนไหมกลางปีกอย่างนี้พญาครุฑกำลังจะบินลงมานะฮะ จริงๆให้เห็นด้วยดิ นี่พญาครุฑครับดูสิ โอ้โห
คุณเอกอยู่บ้านคุณเอกเป็นช้างเท้าไหนครับ
ฮะ
เป็นช้างเท้าไหนครับอยู่บ้านเนี่ย
ผมอยู่ทั้งสี่เท้าเลยครับ
เหรอ
ครับ
ผมเป็นควานนะ
ท่านครับเหมือนพญาครุฑไหมล่ะ
ครับครับ
เหมือนหัวพญาครุฑป่ะ
ครับครับ
นั่นก็ขาช้างนะครับนั่นขาช้างนี่ขาหลังช้างนะครับขาหน้าโผล่ตรงนู้น โอ้โหนี่ตัวทั้งลูกด้วยนะครับเนี่ย โอ้โหไปะท่านผู้ชมครับมาดูถ้ำทางนี้ครับ โอ้โห
น้ำหยดครับเนี่ย
ครับนี่เท้าช้างที่โผล่มาได้เห็นไหม
อ๋อมีบ่อไหมเนี่ย
บ่อ
น้ำมันหยดลงมาเนี่ย
ต่อไปนี้พ่อครับ ต่อไปนี้นะครับพ่อตรงนี้พ่อตั้งชื่อบ่อว่าบ่อช้างเท้าหน้านะ ใครอยากเจริญรุ่งเรืองให้มาดื่มน้ำที่นี่หรือเอาน้ำที่นี่ไปล้างหน้า เพราะว่ามันหยดมาจากช้างเท้าหน้านะพ่อนะนี่ให้เรียกว่าช้างเท้าหน้านี่บ่อช้างเท้าหน้านะครับ
จำเลยนะ
ถ้าพ่อจำไม่ได้ก็โทรมาถามผมก็ได้ครับครับผมครับครับ นะฮะ ว้าว มุมนี้สวยมากดูดิ อุ้ยนี่ไง สุดยอดมาก ครับ ท่านผู้ชมครับ เจ้าชายพามาแบบคุ้มเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม
ถ้ำหลวงพ่อบุญมี
ครับ
อันนี้เรียกอะไรถ้ำน้ำ
เอาให้จินตนาการใครเห็นว่าเป็นหัวอะไรครับ เห็นไหมฮะ เห็นว่าเป็นศีรษะอะไรมาครับ
เห็น
นี่ถ้ำกุมารครับศีรษะเหมือนเด็กครับ
อ๋อใช่เลยเนี่ย
ครับตรงนี้เรียกว่าถ้ำศีรษะกุมารนะครับ
ตาด้วย
นะฮะนี่เหมือนเด็กไหมครับ ฮะเด็กที่กำลังเกิดออกมานะฮะ โอ้โห อันนี้มันกระดูกช้างเลย นะฮะกระดูกช้าง กระดูกช้าง วันนี้ รายการไปประหลาพามานี่สุดยอดนะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โห มุมนี้ทำไมมันอลังการเช่นนี้ดูสิ
เอา
อลังการมาก ด็อกเตอร์มาดูนี่ เดินเข้ามาดู มุมจากมองจากมุมนี้ออกไปสิครับ คุณมองไปสิครับมองนี่ครับมองในเฟรมผมนี่ครับ สุดยอดนะครับ คุณถือแล้วก็ยืนตำแหน่งนี้ให้ผมสิ ผมเห็นนี่ครับผมเห็น
สวยค่ะสวยค่ะ
ครับ มุมนี้เหมาะแก่การถ่ายภาพมาก หินหมีนะครับเนี่ย นี่หมีตัวใหญ่มากครับตัวนี้ฮะ ดูนะครับ มาดูนี่นะฮะถ่ายมาเลยครับ พี่แตนมาดูนี่พี่แตนมาดูนี่ พี่แตนต้องมองทางนี้ หมีที่เฝ้าถ้ำนะครับเห็นไหมนี่หัว
อ๋อ
นี่ฮะหมีตัวใหญ่มาก หมีตัวนี้ตัวใหญ่มากครับ นะฮะหมีตัวใหญ่มากสวยมาก
สวยค่ะ
ครับอลังมากเลย ไปทางนั้น ตามมาครับท่านผู้ชมครับ ครับ ได้ครับ
ได้เขาก็เอาน้ำจากตรงนี้ออกไปใช้ข้างนอก
ครับ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมครับ เราจะรู้
เวลามีงานมีอะไรก็เอาน้ำตรงนี้
น้ำตรงนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมเข้ามาลุยในถ้ำนี้ครับ ดูไปข้างหน้านะ ไป นู่นแล้วครับ
มันแคบต้องหาที่หลีกกันก่อน เดี๋ยวผมแอบ
ผมแอบตรงนี้เอาออกไปผมแอบตรงนี้
อะไรเลยลูก
มันแคบนะมันต้องเข้าไป
ทีละคนทีละคน
ครับ
เข้าไปเลย
ลึกมาก เห็นไหม
เข้าไปเลย เข้าไปกับเขา
มันจะนั่นหน่อยนะเวลาถึงน้ำมันจะทันหน่อย
ไม่มีน้ำ
เราถึงบ่อน้ำแล้วครับนู่น บ่อน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ
ข้างล่างเป็นบ่อครับแต่ช่วงนี้
ครับมันแห้ง มันแห้งนะครับ
หรือมันอาจจะอยู่ข้างล่างเราลงไปไม่เห็น
ลงไปไม่ถึง
ฮะน้ำแห้ง
น้ำแห้งเลยครับ
ครับน้ำแห้งแล้วครับ
มันมองไม่เห็นครับข้างล่าง
มันจะมีไปอีกไหมหรือมันลงแล้วเหรอ
มันมุดลงไปนู่น
เอามา พี่ส่องขึ้นเพดาน
โอเคครับ
โอเคสวย
สวยครับโอ้โหเอาเดี๋ยวผมหลบมุมนี้ให้ ท่านผู้ชมเห็นโอ้โหนี่ เราเข้ามากันเยอะ ทำนี้
ต้องทำตัวเล็กๆหน่อย
ครับ นี่คุณพ่อแม่นะครับกำลังมุดออกไปครับ
น้ำช่วงนี้แห้งครับ
แห้งเลยครับ
ครับแห้ง
ไม่ได้เข้ามานานแล้วหรอกครับ
คนตัวใหญ่ออกมาก่อน เสียขวัญครับ เสียขวัญครับท่านผู้ชมครับ
ต้องทำตัวเล็กๆหน่อยนะฮะ
ถึงน้ำไหมครับน่ะ
ไม่ถึงครับมันแห้งครับ
ตอนนี้อยู่ในถ้ำครับ
อ๋อมันแห้ง
อ๋อมัน
ดูนะครับมืดมาก
เขาเหมือนทางบาดาลเลยเนาะ
แต่เมื่อก่อนนี่มีงานมีอะไรก็ต้องพ่อเขาจะเอาไปจากนี่ทั้งหมดเลยน้ำ
แปลว่า
ครับเวลามีงานมีอะไรนะ
เป็นน้ำ ครับ เป็นแปลว่าเป็นที่ที่ว่าน้ำยังมีเสมอแม้ที่อื่นจะแล้ง
ครับเมื่อก่อนเขาเอาเครื่องเล็กๆเข้าไปติดดึงขึ้นมาเลยไง
เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเข้าไปดูก่อน
ก้มไม่ค่อยได้
โอ้โหบ่อน้ำลึกนะครับ
ลงไม่ได้
ยังแฉะอยู่ ยังแฉะอยู่ ยังแฉะอยู่เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไป ตรงนู้นนะเข้าไม่ได้ครับเล็กมาก นู่นนะฮะรูเล็กมาก รูหินที่นี่มันเล็กมากครับดูดิ
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีครับ
แคบครับแต่ตรงนี้เป็นน้ำนะฮะผู้ชมครับ
เข้ามาไม่มีที่เลย
ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไป มีไม้ท่อนหนึ่ง
คนเดียวเหรอครับ
นี่นะครับ เราพาท่านผู้ชมมาให้ถึงว่ามันมีน้ำแบบไหนอย่างไรในถ้ำตรงนี้นะครับ นี่ มันมีรากไม้อยู่ ข้างล่างตรงนี้
มีน้ำไหมครับไม่มีเนาะ
น้ำไม่มีแต่ว่ามันยังแฉะๆอยู่ครับ
ครับครับ เมื่อก่อนเขามีเครื่องเล็กๆเข้ามาติดแล้วก็ดึงออกไปนอกกันน้ำครับ
อ๋อนี่มีรากไทรด้วยนะครับ
ฮะ
มีรากต้นไทรรากโพอยู่นี่นะครับ
อ๋อ
เห็นไหม
ปกติไม่เคยแห้งนะน้ำครับ
ครับ มีรากต้นไทรต้นโพอยู่ นี่ ถ้ำที่พาลงมาตรงนี้
หลวงพ่อแกมาตั้งแต่ผม อายุได้ อยู่โรงเรียนป.1 ครับ
โอ้โหปีนี้พ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
ผม68ครับ
โอ้โห พ่อ61 ปี อยู่ที่นี่
ตอนนี้ผม68นะ
ครับก็นั่นแหละตั้งแต่พ่อเรียนหนังสืออยู่ป.1 อ่ะ
ครับ7 ขวบครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าปู่ผมเป็นทายกไง
อ๋อครับ เห็นไหม โอ้สังเกตหินนะครับท่านผู้ชมครับจะเป็นหินปนทรายนะครับจะเป็นหินปนทรายแบบนี้
เดี๋ยวขึ้นไปก็มีอีกเนาะ
ครับมี
แต่คงไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีแล้ว
ครับ
ครับ จะมีหินปนทรายแบบนี้ เข้าไปไม่ได้แล้วเพราะมันเล็กมากครับ
ครับมันเล็กมันเล็ก
ฮะ
แต่ไม่มีใครเข้าไปหรอกครับมันเล็ก
ครับ
ก็พวกผมก็อยู่ที่นี่ก็ไม่เห็นกันแค่นี้นะ
อ๋อครับ
ก็ไม่ได้เข้าไป หรือลงไปข้างล่างอะไรหรอก
ครับ
เมื่อก่อนน้ำมันอยู่บนนี่ไง
เนี่ย ไม่มีอะไรครับน้ำแห้งมากแถวนี้ ในถ้ำนี้นะครับ
ไม่มีอะไรเนาะ
ครับป้า ในนี้จะเป็นถ้ำ ที่แคบและก็เล็กมากนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับสุดยอดมากที่นี่นะฮะถ้ำผมเรียกว่าถ้ำช้างเท้าหน้าแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นมูลค้างคาวนะ เป็นมูลค้างคาวนะครับท่านผู้ชมครับ ยืนเป็นบางช่วงนะครับเป็นบางช่วงนะบางช่วงก็ยืนไม่ได้นะครับต้องคานแล้วนะครับ ขณะผมว่าตัวไม่สูงแล้วนะฮะ นี่ ยอดครับ โอ้โห ท่านผู้ชมครับเข้าไปข้างในก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างด้วยกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ ถ้ำและเรื่องของมุมมองตรงนี้ผมว่าสวยมากพอออกมาข้างนอกนะท่านให้ท่านผู้ชมดูได้เลยครับสวยมากครับ โอ้โห สวยมากมันย้อยลงมาเลยนะเนี่ยต้นไม้นี่นะ